ครับวันนี้ลุงพันธ์ออนทัวร์จะมาต้มยำขาหมูครับนี่ครับขาหมู ครับหั่นเรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะมา เอาไป ต้มครับวันนี้ต้มยำขาหมู ขาหมูไม่แพงครับ ซื้อมาห้าสิบบาท ได้ตั้งเยอะนี่ครับนี่ สดสดใหม่ๆหมูเล็ก ครับวันนี้มาต้มยำขาหมูครับวันนี้ครับ ครับขั้นตอนต่อไป มาคว้า เครื่องปรุงก่อนครับหอมหัวแดงพริก ตะไคร้ใบมะกรูด มะกรูด กระเทียม นี่ครับเครื่องปรุง ข่าตะไคร้มีครบหมดครับ ครับ คั่วสุกเรียบร้อย ครับตั้งหม้อแล้วครับ ต่อต่อไปตั้งหม้อ ครับเอาเคียงเคียงใส่เลยครับ เอ่อ
เคียงเคียงที่เขาคั่ว
เคียงที่คั่ว คั่วจนหอมนะครับ ต่อไปรอน้ำเดือดก็ใส่หมูเลยครับ รอสักครู่ครับ ใส่เห็ดนางฟ้า ขาหมูใหม่ๆสดๆอ้าว น้ำเดือดได้เต็มที่ ขาหมูลงเลย รอสักครู่ รสนัว รสดีนิดหน่อย ตามด้วยเกลือ เพิ่มสีสัน แม็กกี้ ซอสแม็กกี้ ซอสหอยนิดหน่อย นะครับ น่ากินจังเลย ตามด้วยเห็ด
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้า ครับเครื่องต้มยำ นางฟ้า
แล้วก็ ตามนี้เลย
ตามด้วยมะเขือเทศ ครับเปื่อยเต็มที่แล้วครับ ขาหมูเปื่อยเต็มที่แล้ว ตามด้วย ผักชีฝรั่ง หอมป้อม ผักชีฝรั่ง ใส่เครื่องต้มยำ
ใส่อีก มะนาว
ตบท้ายด้วยน้ำมะนาว น้ำเยอะๆ
มาลูกหมูสับ
เอา เติมน้ำตาลนิดหน่อย เพื่อความนัว เสิร์ฟ สุดท้ายแล้ว อืม มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากิน ต้มขาหมูวันนี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ลุงพันธ์ออนทัวร์ด้วยเด้อ อย่าลืมกดติดตามตามด้วยกระดิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ลุงพันธ์ออนทัวร์ขอจบเพียงแค่นี้เด้อสวัสดีครับ
Be kind to one another.